แม่แม่มือใหม่ทั้งหลาย ลูกของท่านเคยมีปัญหานี้ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นผดผื่นสิวในเด็ก ผื่นคัน อากาศร้อนแบบนี้ปวดหัวมากๆเลยใช่ไหมคะ วันนี้มีผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ Fae and May เป็นครีมออร์แกนิกนะคะ สามารถทาบ่อยได้เท่าที่ต้องการเลยค่ะ ไม่แพ้แน่นอน เพราะว่าเป็นออร์แกนิกแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดารินลูกของดิฉันชอบมากๆค่ะ นี่คือสภาพผิวของน้องก่อนที่จะเริ่มใช้ Fae and May นะคะ เห็นไหมว่าจะมีตุ่มเล็กๆผื่นคัน บางครั้งก็ขึ้นเห่อะมากเลย เพราะว่าน้ำประปาบ้านเราบางครั้งก็ไม่สะอาดใช่ไหมคะ แต่หลังจากได้รู้จักครีมตัวนี้แล้วเดี๋ยวพาไปดูสภาพหน้าหลังจากใช้นะคะ คือต่างกันมากแน่นอน นี่ซูมไปใกล้ๆเลยเห็นไหมคะตรงช่วงหัวคิ้วตรงแก้ม ปัญหาทุกวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอากาศร้อนอากาศชื้น โดยเฉพาะเรื่องของความสะอาดของน้ำประปา แม่ๆอย่างเราก็ห่วงใช่ไหมคะ ว่าลูกจะสบายใบหน้าหรือเปล่า ผิวคันหรือเปล่า นี่เราก็เลยใช้ครีมตัวนี้เลยนี่ทาทุกวันนะคะ เช้าเย็น
เวลาทาให้น้องนะเราก็
หลังอาบน้ำ
แบบ
ทาบางๆได้เลยค่ะ
บีบเท่าเม็ดถั่วเขียวเนี่ย แล้วเราก็ทาเข้าไปได้เลยบางๆนี่อย่างนี้ เห็นไหม นวด นวด ตรงนี้อีก ตรงนี้ เห็นไหมเขาจะเหมือนมีสิวเด็กอะ เป็นครีมจากออร์แกนิกนะครับผม ไม่มีการแพ้ใดๆแน่นอน นี่ใช้มาหลายครั้งแล้ว แล้วผดผื่นต่างๆมันก็ค่อยๆดีขึ้นนะ ผดผื่นพวกนี้อาจจะเกิดจากความร้อน อาจจะเกิดจากน้ำนมแม่นะครับผม อาจจะเกิดจากเหงื่อ มันเกิดได้จากหลายสาเหตุเลย เนี่ยทาไป ทาได้เยอะมากนะ เห็นปะ ผมบีบน้อยมากเลยนะ เมื่อกี้ ทาจริงๆนี่เห็นไหม ถ้ามันมีการแพ้ ลูกก็จะต้องแบบ ร้องแล้วใช่ไหม แต่นี่ลูกยังไม่ร้องเลย นี่ นี่ตรงนี้สิวใหญ่ สิวสาว สิวสาวใช่ไหมลูก ฝากผลิตภัณฑ์นี้ไปด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูผลลัพธ์ของมันกัน อีกสักวันสองวันนะ เดี๋ยวผดผื่นก็ยุบละ นี่ เริ่มตั้งแต่เด็กแรกเกิดเลยนี่ ศูนย์เดือน ใช้ดีมากๆ อยากบอกต่อจริงๆ เฟแอนด์เมใช้ดีมากพ่อ เฟแอนด์เมใช้ดีมากพ่อ สิวหนูลดลงเยอะแล้ว สิวสาวหนูลดลงเยอะแล้ว ดูผลลัพธ์นะครับผม หลังจากเราทาเฟแอนด์เมนะ ทาได้ประมาณสามวัน ผื่นแดงที่มีนั้นนะหายไปเลยเว้ย เนี่ย
นี่คือผลลัพธ์นะคะ ใบหน้าน้องเรียบเนียนมาก แตกต่างจากวันแรกเธอเห็นไหมคะ ชัดเจนมาก สิวผดผื่นหายไปเลย แม่แม่ท่านใดสนใจผลิตภัณฑ์ Fae and May สามารถกดได้ที่ลิงก์ข้างๆตะกร้านี้ได้เลยนะคะ ราคาเพียงไม่กี่บาทคุ้มค่าแน่นอนใช้ได้อย่างยาวนานเลยทีเดียวค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย